อันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นถ้ำชาละวัน
ถูกต้อง
นั่นไงพี่เหมยเล็กไปเราไปพิสูจน์กัน
อย่าพึ่งเราต้องคุยกันก่อน
ข้างหลังที่เห็นหญ้านี้ไม่ใช่หญ้านะครับ
นี่คือแม่น้ำเหรอคะ
เดิมคือแม่น้ำที่ตื้นเขิน เชื่อมไปถึงแม่น้ำพิจิตรทางโน้นตรงนี้เขาทำเป็นบ่อน้ำที่เป็นอะไรที่ลึกไว้ว่ามีน้ำและเชื่อมมาถึงข้างถ้ำ
อ๋อ ก็แสดงว่าเราไม่สามารถลงไปได้ใช่ไหมคะ
ถ้าลงไปเท้าก็จมไปครึ่งนึง
ก็เป็นน้ำเลย
ใช่
ค่ะพี่เหมยเล็กพี่วันลบคะเดี๋ยวเราไปดูปากถ้ำใกล้ๆเราอยากเห็นใกล้ๆค่ะแล้วก็อยากถามพี่วันลบด้วยว่าถ้าเรื่องราวของตาละวันหรือว่าชาละวันเนี่ยจะมีเค้าโครงเรื่องจริงจนทำให้รัชกาลรัชกาลที่2เนี่ยเกิดแรงบันดาลพระทัยที่พระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยมีความเป็นไปได้ยังไงบ้างคะพี่วันลบ
คือสมัยก่อนเนี่ยได้ยินชื่อด่างเกยชัยเป็นจระเข้ตัวจริงๆนะที่พระอาจารย์คงเป็นคนปราบ
ค่ะ
และท่านเป็นคนอยุธยานะท่านก็ถ่ายทอด
ค่ะ
วิทยาคมนี้ให้กับ ไกรทอง
อืม
ทีนี้พ่อของไกรทองขุนไกลถูกฆ่าโดยท้าวโคจร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเกิดเป็นแรงบันดาลใจของไกรทองที่ว่าจะต้องอยากจะแก้แค้นนะพูดตรงๆ
ค่ะ
แต่ว่าเผอิญ ลูกสาวของเศรษฐีเมืองพิจิตรชื่อตะเภาแก้วตะเภาทองตะเภาแก้วถูกฆ่าไป
ค่ะ
คนเดียวเลยคือถูกฆ่าไป
ทำไมเหมือนตอนนั้นเรื่องราวที่พอทราบมาเขาไปอาบน้ำใช่ไหมคะใกล้ๆแม่น้ำแล้วชาละวันเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ ใช่ เป็นวิถีของคนชาวบ้านสมัยก่อนจริงคือ
อ่ะ
อ่า
เขาต้องมีท่าน้ำของหน้าบ้านแล้วอาบ
ชีวิตอยู่กับริมแม่น้ำค่ะ
ถูกต้อง
เวลาจะทำนั่นทำนี่ไง
ถูกต้อง
โดนฆ่าไปแล้วทำไงอะทำให้ไก่ทองเนี่ยแหละเป็นผู้
ประกาศของเศรษฐี
ที่ไปฆ่า
ตามหาตัวก่อนใช่ไหมคะ
อ่า
ว่าใครมีคือสมัยก่อนก็มีคนวิ่งมาเยอะแยะมาเดี๋ยวผมอาสาปราบเดี๋ยวฉันมา
ค่ะ อ่า
ถูกกินหมด
ค่ะกินเรียบ
โอ้ย
ปรากฏว่าสตะโลหะที่ไกรทองถือเนี่ยแทงทะลุเข้า
<gasps> อันเนี้ยก็คือรูปปั้นจำลองใช่ไหมคะที่ทำมาอันนี้ก็คือชาละวัน
ถูกต้อง ใช่
แล้วอันไหนคือไก่ทองคะ
ข้างล่างครับ
ข้างล่าง
นี่ฮะตัวล่าง
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
ไกรทองข้างบนก็คือเป็นอาจารย์คง
แล้วศาสตราวุธนี่ก็มีความสำคัญในการต่อสู้เหมือนกัน
มีสัตว์ใช่คือหอกสัตตโลหะคำว่าสัตตะโลหะเจ็ดโลหะทั้งเจ็ดที่ผสมกัน
จนเกิดความแข็งแกร่งใช่ไหม
ซึ่งเป็นโลหะเขาเรียกว่ามีเป็นของกรรมสิทธิ์ไม่ว่าแทงที่ไหนก็ทะลุคล้ายๆกับมีดของหลวงพ่อเดิมก็เรียกมีดเทพสัตตาไม่ว่าผู้มีมนต์คาถาอะไรก็ได้ล้วนแทงทะลุได้หมด
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหอกนี้จึงแทงทะลุทำให้เกิด ถ้าเป็นชาละวันเสียขวัญนะ ไกรทองก็ระเบิดน้ำเข้ามาถึงถ้ำเจอวิมาลาคนแรกก็เลยอ้อล้อกลายเป็นเมีย
ฮ่า
ไกรทอง
อ่า
แล้วก็เข้าไปจนถึงฆ่าชาละวันได้
ค่ะ
แล้วก็ได้เริ่มรายวันคน
ค่ะ
แล้วตอนหลังมาเศรษฐีก็เลยยกได้ตะเภาทองกลับมาเศรษฐีเลยยกลูกสาวตะเภาแก้วให้พร้อมสมบัติ
ลูกสาวด้วย
แล้วในที่สุดก็ยกตะเภาทองให้คนหนึ่งแต่ตัวไกรทองเองเนี่ย
อ่า
เขาก็ยังมีความรู้สึกลึกซึ้งกับวิมาลา
อืม
ก็ระเบิดตอนหลังระเบิดออกมาจนมีลูกกันนะ
ค่ะ อ๋อ
เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งจระเข้
เหรอคะ
เรื่องราวของชาละวันเนี่ยก็อยู่ที่วิจารณญาณแล้วก็ความเชื่อแล้วกันแต่ว่าไม่ใช่แค่ถ้ำตรงนี้ยังมีสถานที่อื่นที่อยากจะพาไปอีกนะคะ
ค่ะ ใช่ อีกสถานที่
ไปที่ไหนต่อนะคะพี่
ที่เราพูดถึงไกรทองใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือขุนช้างขุนแผน
อ่ะ
มีความลิงก์กัน
ลิงก์กันคือลิงก์กันในเรื่องของคนแต่งคือรัชกาลที่สอง
ค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าท่านผ่านทัพมาพิจิตร ก่อน
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเราเดินพูดไปด้วยดีกว่า
ความเป็นไปได้สูง
ได้
ค่ะ
จนเกิดแรงบันดาลพระราชหฤทัยที่จะ
ไปค่ะ
ถู
พระราชนิพนธ์เรื่องราวขึ้นมา
กต้องครับ ถูกต้องครับแล้วประสบการณ์สมัยนั้นเนี่ยเกิดจากการเดินทัพ ระหว่างเดินทัพไปสมองก็นึกไปเอ๊ะเรื่องราวนี้หรือว่าชาวบ้านเล่าจะเป็นจริง
อืม
เพราะว่าทิวทัศน์สองฝั่งจากเรื่องราวของชาละวันเราก็มาต่อกันยังเรื่องของขุนช้างขุนแผน
เนาะ
ใช่ อันนี้เนี่ยก็คืออยู่ในหนึ่งวรรณคดีของรัชกาลรัชกาลที่สองที่จะพูดถึงด้านหลังเนี่ยคือม้าสีหมอก
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ก็มีเรื่องราวเป็นยังไงคะ
ม้าสีหมอกเนี่ย คือม้าสีหมอกเป็นม้าชนิดหนึ่งที่ขุนแผนเนี่ยได้มาโดยอาคม
ค่ะ
เป็นม้าดุร้ายเขาว่าใครขี่ไม่ได้แต่ฝีเท้าเร็วมาก เหงื่อเป็นเลือด
อืม
ลักษณะอย่างนั้นคล้ายๆม้าสายพันธุ์เปอร์เซียบางสายพันธุ์แต่ว่ามันเกิดอยู่ในดินแดนแถบนี้เขาก็ตามหากันจนเจอทีนี้เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยนะเราไปหลวงพ่อเพชรใช่ไหม
ค่ะ
วัดท่าหลวง
วรรณคดีขุนช้างขุนแผนเนี่ยบอกว่ามีแม่ทัพผู้หนึ่งคือขุนแผนเนี่ยไปปราบกบฏจอมทองแล้วได้
หลวงพ่อเพชรกลับมา
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเชื่อมโยงกันมาเอ๊ะ ในวรรณคดีคือวรรณคดีคือเรื่องแต่งนะ
อ่ะ
แต่ทำไมสถานที่จริงมีเช่นวัดพระธาตุศรีจอมทองมีจริง
ค่ะ
นั่นสิ
และเจ้าอาวาสยอมรับด้วยว่าหลวงพ่อเพชรถูกเคลื่อนย้ายมา
อ่ะหลวงพ่อเพชรเองก็มีจริงๆค่ะ
ใช่ไหม แล้วหลวงพ่อเพชรก็มากดตัวจริงๆ
เดี๋ยวที่พูดทั้งหมดทั้งมวลที่บอกว่ามีจริงปรากฏจริงอย่างเงี้ยแสดงว่าวรรณคดีของรัชกาลรัชกาลที่สองเนี่ยกึ่งแฝงความจริงอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อืม
ค่ะ
ดินแดนที่เราเหยียบอยู่ที่เรายืนอยู่นี้คือพิจิตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเคยเห็นม้าสีหมอกปรากฏกายที่ไหน ไม่มี
อืมไม่
เพราะนั้นอนุสาวรีย์นี้ก็คือที่เดียวในประเทศไทย และชาวบ้านแถวนี้เชื่อกันว่ากลางคืนเนี่ยเขาได้ยินเสียงม้าร้องจริงๆทั้งที่
จากบริเวณนี้เหรอคะ
ไม่มีม้าสักตัว
โอ
อ๋อ้
แต่เช้าตรู่เนี่ยคือเขารอคอยเจ้าของเจ้าของเขามาฝากเอาไว้กับ เหมือนกับดองกันเหมือน ลูกชายตนไปแต่งงานกับลูกสาวเขาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไปฝากไว้กับพ่อของ
ของ
สะใภ้นะ
เข้าใจ
สะดวกใจที่สุด พร้อมทั้งดาบฟ้าฟื้น
โอ้ของสำคัญทั้งสองสิ่งเลย
ดาบฟ้าฟื้นหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนดาบก็คือดาบ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ม้าสีหมอกเนี่ยเสียงม้าตำนานของหลวงพ่อเพชร มันก็ประกอบกับการทำให้ ที่นี่จำเป็นต้องสร้างแม้แต่กรมศิลป์เองก็ต้องใส่ประวัติตรงนี้ไว้
ค่ะ
ก็มีตรงนี้เดี๋ยวขอเดินดู
นี่คือประวัติ
เป็นแท่นประวัติ
นะครับเรื่องนิสัยของม้าสีหมอก
อ๋อเขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ การเสกหญ้าเห็นไหมเสกหญ้าให้กินเพื่อให้เชื่องเพื่ออะไรนะครับ
อาจจะเลือนลางไปบ้างนะคะ
ตามกาลเวลา
แต่กล้องก็มาจับไว้ได้จับภาพไว้ได้
แล้ว ใช่คือตรงนี้เนี่ยมีการสร้างขึ้นมานานแล้วยังว่าเป็นอนุสรณ์สถาน
ตั้งแต่ผมจำความได้ผมเข้ามาตั้งแต่เป็นดินอยู่ มีอยู่ตั้งนานแล้วเป็นปูนเก่าๆอันนี้คือเขาทาสีให้มันใหม่ตลอดเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ่อยขึ้น
ก็มีนี่แล้ว อ๋อค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่มีการแพร่กระจายไปเนี่ยอยู่ๆเขาก็ต้องบูรณะเพราะไม่งั้นก็แตกหักไปเพราะมีซัลเฟตกับปูนอะไรที่อยู่ทั้งฝนทั้งพวกใบไม้ที่มีสารประกอบพวกกรดพวกอะไรพวก
อืม
การเวลา
นี้เข้ามาอยู่ใช่
ค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่กำลังจะบอกว่า
ค่ะ เราไปเลยก็ได้นะคะ
ป้อมศรีมาลา
งั้นเดินไปเลยค่ะอยู่ไม่ไกลกันมาก
เดิมทีตรงสีเกาะศรีมาลาตรงนี้เรียกว่าป้อมใช้คำว่าป้อมเดิมทีนะมันก็คือหอคอย
ค่ะ
สันนิษฐานนะครับว่าคือหอคอยเก่า
สำหรับใช้การอะไร
ในการส่องข้าศึกจากแดนไกล
อ๋อด้านในนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งเกาะนี่เลยเห็นไหม
อ๋อ
เชื่อมจากสะพานมาเป็นคูน้ำเล็กๆคือป้องกันเมืองเหมือนสมัยตอนในอยุธยาจะต้องเมืองจะต้องมีคูน้ำป้องกัน
นึกออกใช่
เป็นเหมือนเป็นน้ำล้อมรอบค่ะ
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหอคอยเดิมทีมีสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆซึ่งเป็นแต่อิฐแล้วก็ไม่มีใครขุดลงไปเขาบอกว่ามันน่าจะสันนิษฐานว่าจุดนี้น่าจะเป็นหอคอยของเมืองเก่า
อืม
ดีไหม
จบแล้วเดี๋ยวจะให้พี่วัลลภเนี่ยพาเราไปยังจุดกำเนิดของหลวงพ่อเพชร
โบสถ์มหาอุด
อืม
ที่หลังจากที่นำมาจากจอมทองแล้วเนี่ยตอนแรก
วัดพระธาตุจอมทอง
ที่พี่บอกว่าไม่ได้อยู่ที่วัดท่าหลวงมาแต่เดิม
ครับ
อยู่ที่ไหนเราไปดูกันค่ะ
ค่อยๆเดินน้องดาวพี่ยังต้องก้มมองก้มมองอยู่ตลอด
alert ไง alert
อีกสถานที่หนึ่งนี่โอ้โห
ที่ให้พี่วัลลภพูดให้ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าตรงนี้เรามากันอีกที่ไหน
เขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุด
โบสถ์มหาอุด
วัดมหาธาตุเมืองเก่าหรือวัดนครชุม
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ระวังนะคะตรงนี้ ไหนมองไปด้านหลังนี่พุทธลักษณะงดงามมากเลยค่ะเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่ช่วงสมัยไหนคะ
สุโขทัย สังเกตกำแพงรอบๆนะครับ โบสถ์หลังนี้ส่งศอกขึ้น ไม่ตรงแต่เอียง แล้วก็ไม่มีหน้าต่างบันไม่มีอะไรทุกอย่างแต่ใช้ทำเป็นช่อง
เขาเจาะเป็นช่องๆใช่ค่ะ
เหมือนเสมือนหนึ่งว่าที่แห่งนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ล้ำค่าที่คนโบราณเขาต้องใช้ก่ออิฐถือปูน
ค่ะ
อืม
เพื่อที่จะขังสิ่งนี้เอาไว้หรือเก็บรักษาเอาไว้
แต่ว่าที่วัดนครชุมแห่งนี้ก็ยังไม่ได้จบแค่ในพระอุโบสถนี้นะยังมีอีกที่หนึ่งค่ะ
อืม
พี่ยังไม่ได้เล่าถึงหลวงพ่อเพชรเลยว่าอยู่ตรงไหน
น่าจะสิคะเนี่ยก็ยังจะรอถามพี่รบอยู่ว่าตกลงแล้วไม่ใช่ในพระอุโบสถนี้และจะไปอยู่ที่ตรง
อันนี้พี่เฉลยความจริง
ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวหลายคน มัคคุเทศก์หลายท่านที่บอกอยู่ที่นี่
อืม
อ่ะ
เขา
โบสถ์เนี่ยนะ
มองว่าทำไมพระสุโขทัยใหม่จัง
ค่ะ อ๋อ
ก็นึกว่าสร้างขึ้นมายุคหลังแต่ลืม
ค่ะ
อืม
ไปว่าเศียรถูกตัดไปรอนะรอใหม่หลังตั้งแต่
เป็นเสียงใหม่
2,500 หลัง 2,500 มาแต่ว่าทีนี้เนี่ยถามว่าเมื่อครั้งที่แล้วเราไปชมหลวงพ่อเพชรที่วัดท่าหลวงแล้ว
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เห็นขนาดหลวงพ่อเพชรไหมครับ
เห็นค่ะ
คิดว่าอยู่ในโบสถ์นี้ได้ไหม แล้วยุคสมัยล่ะ หลวงเพชรถูกนำมาที่นี่ตั้งแต่อยุธยา แต่ศิลปะมันฟ้องว่ามันคือสุโขทัย
อืมคนละช่วงกัน
สุโขทัย
ค่ะ
เพราะนั้นเราสามารถตีสมมติฐานนี้ได้ไหมว่าหลวงพ่อเพชรไม่ได้อยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราไปวิหารหลวงพ่อเพชรกันไหม
ไปค่ะ
ที่ตั้งของหลวงพ่อเพชรจริงๆแล้วเราจะเจอ
ได้ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่อพัน
ให้อุบไว้ก่อนดีกว่า
เป็นงานสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ใกล้จะถึงเวลาอาหารแล้ว
ใกล้จะไปแล้ว
โอเคครับ
ไปค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สวยมากเลยค่ะ
นี่แหละครับหลวงพ่อพัน นะครับวัดนครชุมองค์ใหญ่นะน้องทั้งสองต้องเป็นองค์ใหญ่ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ได้
นี่ไงเจอพี่นัทกับอาจารย์พอดี
อ้าว
เดี๋ยวเรากราบพระก่อนอันดับแรกนะคะ
ได้ค่ะ ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
ครับอย่างที่เห็นเนาะ ผมคงเดาไม่ผิดว่าองค์นี้คือมาแต่ง ใช่ไหมหล่อจากที่นู่นมาแต่ง
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เชียงแสนเชียงเหนือ ใช่ไหมมาแต่งแล้วก็องค์ข้างบนที่จริงที่อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
นะ
เดิมทีเหมือนพระพี่น้องกัน ตอนที่ขุนแผนเอามาเนี่ยวิหารหลังนี้เป็นวิหารหลังใหม่สร้างหลายครั้งแล้วนะแต่หลังเดิมเนี่ยผุพังล่มสลายนะเป็น
อืม อ๋อค่ะ
วิหารเปิดอย่างที่เราทราบกันว่ามีแต่เสาอะแล้วก็เปิดโล่งเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์พระก็จะสัมผัสกับลมภายนอก
แสงแดดต่างๆ
ถูกต้องครับหลวงพ่อพันองค์นี้เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์และเป็นหลวงพ่อองค์ที่ชาวเมืองเก่าเขาบอกว่า ไม่เป็นไรถึงจะสูญเสียหลวงเพชรไปที่วัดท่าหลวงแล้วเนี่ยก็ยังมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์นี้เป็นประธานอยู่อีกองค์หนึ่ง
ใช่
เห็นเมื่อกี้ดูครัวข้างหลังพระเขาทาสีเหลืองแล้วไปเตรียมปิดทอง
เป็นปิดทอง
ใช่
เตรียมปิดทองแล้วรอเจ้าภาพเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเจ้าภาพคุณผู้ชมเป็นเจ้าภาพดีกว่า
อืม
อืม
ใครแย่งไปแล้วก็จบ
เสียดายนะคะ
ครับ
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย
แต่เชิญคุณพี่ด้านนี้เลยค่ะ
นอกจาก คือนอกจาก หลวงพ่อ
พั
พันหลวงพ่อพัด
น
หลวงพ่อพัน ครับที่ทำไมหลวงพ่อพัน
คือเป็นชื่อตั้งเรียกตั้งแต่สมัยโบราณพันเท่าพันทวี
อ๋อ
อย่างเงี้ยเวลาเราขออะไรก็จะได้เป็นพันเท่าพันทวี
เอาความหมายมาเชิงนี้
ร้อยพันหมื่นแสน
อืม
ใช่ร้อยพันหมื่น
อ๋อ
เพิ่มขึ้น
แสนเพิ่มขึ้น
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายถึงพันนี่คือเยอะ
นะครับ เยอะ
เยอะแล้วสมัยก่อนนี่ท่านเขาบอกว่านับไม่ถ้วนเขาบอก108 ถ้าพันนี่มันมากกว่า108
ครับ ใช่ เท่าพันทวี
อืม
ด้านหลังอันนี้จะเห็นอยู่แล้วด้านหลังพระประธานเป็น
ค่ะ
จิตรกรรมที่ มักจะเป็น
พุทธประวัติ
ต้นโพ
ใช่ไหม
อืม
ต้นโพคือหมายถึงเหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ยปางมารวิชัยถูกไหมชนะมารใต้ต้นโพใต้ต้น
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะใช่
โพ แต่ตรงข้ามเนี่ยมักจะเป็นปางมารวิชัยแล้วก็มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมแต่ว่าที่นี่ไม่ใช่เขาแบ่งเป็นสองภาค
อืม อืม
ภาคหนึ่งเป็น มหาชาติมีกันต่างๆแล้วก็อีกภาคหนึ่งเนี่ยเป็นพุทธประวัติและนี่ตรงนี้จะได้เห็นเนี่ยคือเป็น
อืม พุทธประวัติ
ปาง
ทาง
ปางอ๋อปางต่าง
วัน
ใช่
เขาเข้าใจแล้วคือมันมีความหลากหลาย
ๆค่ะ
คุณผู้ชมต้องมาดูต้องมาสักการะนะครับไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
วัดท่าหลวงแล้วก็มาที่นี่ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นะครับ
ค่ะ
พลาดไม่ได้